ฮ่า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  คุยกันประจำวัน
ยูทูบการเรียนฟังที่ชาแนลที่
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟัง
มหาเศรษฐีภาพเสียง
ท่านที่ติดตาม
เสียง
ทั้งสองช่องไม่ว่าจะเป็น Facebook และ YouTube นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับรายการคุยกันประจำวันนะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ยี่สิบ
การแจ้งเตือนภัยจาก YouTube วงกลมสีแดงพรรคก้าวไกลวงกลมสีแดงเช้าการเมืองเรื่องใกล้ตัว เอส เอส สอง อี ยี่สิบเอ็ดงบประมาณอีกแล้วทำอย่างไรให้ดีขึ้น
ขออนุญาตหยุดอัดสักครู่นะคะ อ่ะก็ อ่า วันนี้วันที่ ยี่สิบ นะคะมิถุนาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้มีสาระน่ารู้มาฝากกันอีกแล้วนะคะ แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะ แต่ก่อนจะไปฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ ด้วยนะคะ ไปฟังสาระสาระน่ารู้สักครู่ค่ะ
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
สาระความรู้และเปิดความเข้าใจ
คู่กรรมผ่านมาแล้วทั้งหมดกี่คู่ คู่กรรมคู่แรกปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม คู่แรกมีชัยวีระไวทยะ บุษรานฤมิตเวอร์ชันละครโทรทัศน์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ออกอากาศทางช่องสี่บางขุนพรหม สถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ในปัจจุบันสร้างโดยทั้งสติเฟื่องงอในนามของคณะสีไทยการละครโดยได้มีชัยวีระไวทยะรับบทโกโบริและบุษรานฤมิตรับบทอังสุมาลินถือเป็นเวอร์ชั่นแรกสุดของละครคู่กรรมโดยคุณบุษราเล่าว่าในช่วงที่มีชัยเล่นเป็นโกโบรินั้นเขาเพิ่งกลับมาจากเมืองนอกยังพูดไทยไม่ค่อยชัดจึงยิ่งเหมือนโกโบริไปโดยปริยาย ส่วนคุณบุษราเล่าให้ฟังว่าคุณมีชัยตอนเล่นเป็นโกโบริเพิ่งเรียนจบกลับมาจากเมืองนอกพูดไทยไม่ค่อยชัด ก็เลยเหมือนโกโบริไปโดยปริยายสาวๆคุณป้านาอาติดกันงอมแงม ละครคู่กรรมคู่ที่สองปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ชนะศรีอุบลกับผานิชกันตามรับเป็นละครทีวีในต่างจังหวัดคนก็เลยไม่ค่อยรู้จักเท่าไรตอนนั้นคุณชนะป่วยให้สัมภาษณ์ไม่ได้ก็เลยตามไปสัมภาษณ์คุณผานิชแทน ออกอากาศช่องสี่ ภาพยนตร์คู่กรรมคู่ที่สามพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก นาถภูวนัย ดวงนภาอัธพรพิสาร มิสวาเหลียน พระเอก นางเอกคู่กรรม สองพันห้าร้อยสิบหก ครั้งแรกบนจอเงิน ฉบับนี้ถ่ายทำสองครั้งพระเอกคนเดิมแต่นางเอกมีสองคนดาราไทยและดาราจีนสลับกันแสดง เวอร์ชั่นที่ฉายต่างประเทศจะเป็นนางเอกจีน เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมทุกเวอร์ชั่นของหนังคู่กรรมที่สร้างมาไม่มีสักครั้งที่จะมีหนุ่มชาวญี่ปุ่นมารับบทโกโบริ จริงๆแล้วเกือบจะมีนะครับก่อนหน้าเวอร์ชั่นนาฏดวงนภานี้เคยมีการวางโครงการจะสร้างคู่กรรมมาก่อนโดยวางตัวยูจิเอเทเควคีดารารูปหล่อชาวญี่ปุ่นพระเอกหนังทีวียูโดที่ฮิตมากในบ้านเราตอนนั้นมาแสดงเป็นโกโบริส่วนบทอังสุมาลินวางไว้ที่อัมพรกีรติบุตรสาวสวยนางนพมาศของคณะอักษรศาสตร์จุฬาซึ่งโด่งดังมากในยุคนั้นในความงดงามสวยอ่อนหวานเหมือนนางในวรรณคดี ผมว่านี่คือผู้แสดงในฝันของคู่กรรมเลยนะครับน่าเสียดายที่สุดท้ายโครงการในฝันนี้ก็เลิกล้มไป ละครคู่กรรมคู่ที่สี่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นิรุตศิริจันยากับสันสนีสมานวรวงศ์เป็นละครทีวีช่องเก้าเป็นเวอร์ชั่นแรกที่ตนเองได้ดูเอามาฉายซ้ำวันหยุดสองวันติดกันทำให้ตัวเองติดคู่กรรมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ได้สัมภาษณ์ทั้งพระเอกนางเอก นิรุตพูดติดตลกว่าเรื่องนี้เหมือนขาดดุลนะพระเอกเป็นคนญี่ปุ่นไม่ได้ครับครับ ภาพยนตร์คู่กรรมคู่ที่ห้าพุทธศักราช สอง พันห้าร้อยสามสิบเอ็ด คู่กรรมที่มีโอวรุฒวรธรรมรับบทเป็นโกโบริและแหม่มจินตราสุขพัฒน์รับบทเป็นอังสุมาลินซึ่งคู่กรรมเวอร์ชั่นดังกล่าวได้ออกฉายเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ที่นำนิยายรักอมตะตลอดกาลมาฉายเป็นภาพยนตร์ลำดับที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ของค่ายไฟสตาร์แห่งนี้ โอวรุฒซึ่งครั้งหนึ่งเคยเล่าถึงช่วงเวลาที่สว่างไสวที่สุดในชีวิตของตัวเองกันอีกครั้ง ก่อนจะได้เล่นคู่กรรมอารุธแกดูจากในหนังสือแฟชั่นเปิดเปิดดูไอ้นี่มันหล่อดีไหนลองเรียกมันมาพอเรียกมาแกก็เห็นว่าเราเป็นนายแบบคงไม่ได้เรื่องละมั้งแกก็ถามว่าตัดผมได้ไหมเราก็ไม่ได้คิดอะไรตอบไปว่าได้แกพาไปตัดเดี๋ยวนั้นเลยเป็นทรงทหารลานบินมาเลย แกเห็นเรากล้าตัดผมก็คิดว่าน่าจะใช้ได้เลยได้เล่นคู่กรรมเป็นเรื่องแรก ตอนนั้นเรามันก็ยังเล่นแข็งเป็นนายแบบมาก่อนมันก็ทื่อๆแต่บังเอิญว่าต้องเล่นเป็นทหารญี่ปุ่นเลยทื่อๆดื้อๆได้ ฉากแรกเป็นฉากที่ทหารญี่ปุ่นลูกน้องโกโบริขโมยผลไม้ในสวนกินจำได้จนถึงทุกวันนี้เฉพาะฉากนี้ฉากเดียวเลยโดนอารุธทั้งด่าทั้งให้ของลับตั้งไม่รู้กี่รอบ เมื่อก่อนตอนแกหนุ่มๆแกดุมาก ผมท้อหลายหนเลยอารุธก็ไม่ยอมให้กลับบ้านพอกลับถึงโรงแรมก็ร้องไห้ตลอด ตอนนั้นผมต้องอยู่กับแกเลยต้องนั่งรถแกนั่งกับคนอื่นไม่ได้เมียแกยังให้ไปนั่งคันอื่นเลยเสาร์และอาทิตย์ถ้ากลับกรุงเทพก็ให้นอนบ้านแกเช้ากินข้าวจนถึงเย็นก็ต้องอยู่ด้วยกันที่อารุธให้อยู่ด้วยเพราะแกรักเราวรุษวรธรรมให้สัมภาษณ์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขณะอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ละครคู่กรรมคู่ที่ หก ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ละครทีวีถือว่าเป็นชุดที่ดังที่สุดก็ว่าได้ เวอร์ชั่นที่ได้รับความนิยมสูงสุดคือเวอร์ชั่นที่คู่พระนางเบิร์ดธงชัยแม็กอินไตและกวางกมลชนกเขมโยธินแสดงนำได้รับเรตติ้งสูงถึง สี่สิบ ซึ่งเป็นเรตติ้งที่สูงสุดตลอดกาลของละครไทยและกวาดรางวัลจากงานประกาศรางวัลต่างๆในเมืองไทยนับสิบรางวัล ซึ่งกวางกมลชนกได้ให้สัมภาษณ์ว่าภูมิใจที่สุดที่ได้แสดงละครคู่กรรมในบทอังสุมาลินบทประพันธ์ของทมยันตีโดยบอกว่าพี่กวางภูมิใจมากดีใจมากคิดว่าตัวเองเป็นคนที่โชคดีมากที่มีโอกาสได้เล่นบทประพันธ์ของชั้นครูอ่านนวนิยายเรื่องนี้ถึงสามรอบอ่านจนแทบจะจำอะไรต่ออะไรได้ละเอียดมากและละครก็ประสบความสำเร็จได้ยิ่งทำให้ตัวเองรู้สึกมีความภูมิใจมาก ตอนนั้นทำทุกสิ่งทุกอย่างหัดพายเรือเพื่อสวมบทบาทอังสุมาลินของคุณทมยันตีให้ได้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ภาพยนตร์คู่กรรมคู่ที่เจ็ดปี สอง พันห้าร้อยสามสิบแปด เบิร์ดกับอาภาสิริเป็นหนังเป็นเวอร์ชั่นที่ทำดีที่สุดในเชิงโปรดักชันและที่มาของโกโบริ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด คู่กรรมใช้ชื่ออังกฤษคือ Sunset at Chefreo สร้างโดยแกรมมี่ภาพยนตร์กำกับการแสดงโดยยุทธนามุกดาสนิทร่วมด้วยพันธรรมทองสังและนิพนธ์ผิวเนนได้ซูเปอร์สตาร์เมืองไทยเบอร์ดัธงชัยแม็กอินไตกลับมารับบทโกโบริอีกครั้งหลังจากที่ดังเป็นพลุแตกในบทโกโบริจากละครช่องเจ็ดส่วนบทอังสุมาลินไปตกอยู่กับอุมอาภาสิรินิติพลซึ่งในเวอร์ชันนี้ฮอตมากเบิร์นธงชัยได้รับรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากงานประกาศผลรางวัลพระราชทานพระสุรสวดีประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ละครคู่กรรมคู่ที่ แปด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ศรรามเทพพิทักษ์พรชิตาณสงขลาช่องสาม เวอร์ชันละครโทรทัศน์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสี่ช่องสามสร้างโดยเรดดราม่ากำกับการแสดงโดยนพดลมงคลพันธ์ออกอากาศวันจันทร์ อังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที และมีภาคต่อคือละครคู่กรรมสอง ละครคู่กรรมคู่ที่เก้าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สุกฤตวิเศษแก้วและหนึ่งธิดา โสพล คู่กรรมเวอร์ชันละครโทรทัศน์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าสร้างโดย Exact และ Scenario กำกับการแสดงโดยสันสีแก้วหล่อออกอากาศทุกวันจันทร์ อังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที เพลงประกอบชื่อคู่กำแต่งคำร้องและทำนองใหม่โดยสุทธิพงษ์วัฒนจังโดยได้หนุ่มบี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้วรับบทโกโบริและสาวหนูนาหนึ่งธิดาโสพลรับบท อังสุมาลิน ภาพยนตร์คู่กรรมคู่ที่สิบพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวอร์ชันภาพยนตร์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สร้างโดยบริษัท เอ็ม สามสิบเก้า จำกัดกำกับการแสดงโดยกิติกรเลียวศิริกุลเพลงประกอบภาพยนตร์โดยอภิวัฒน์เอื้อถาวรสุข สแตมมีกำหนดฉายวันที่ สี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยได้พระเอกหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะรับบทโกโบริและนางเอกสาวริชชี่อมราวดีดีคาบาเลสรับทออังสุมาลิน นอกจากนี้เรื่องคู่กรรมยังเคยถูกดัดแปลงเป็นละครเวทีเรื่องคู่กรรมเดอะมิวสิคัลโดยค่ายดรีมบ็อกเมื่อกลางปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แสดงที่โรงละครกรุงเทพและกลางปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ แสดงที่โรงละครกรุงเทพเมโทรพลิสสำหรับคู่กรรมเวอร์ชันนี้กำกับการแสดงโดยสุวรรณดีจักราวรวุฒิโดยมีเซกิโอเซกิรับบทโกโบริและธีรนัยณหนองคายรับบทอังสุมาลินเลยขอนับเป็นคู่ที่สิบเอ็ดก็แล้วกัน เจาะเวลาหาอดีต
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคุยกันประจำวันนะคะ วันนี้ก็มี เอ่อ วันนี้ก็เป็นสาระน่ารู้เกี่ยวกับเอ่อเรื่องของคู่กรรมนะ ละครคู่กรรมนะคะหรือภาพยนตร์คู่กรรม นะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ แล้วก็วันนี้ก็ยังไม่มีประเด็นเพิ่มเติมนะคะที่จะพูดคุยนะคะ เอ่อวันนี้นะคะ เราก็ขอนำรายการลาไปก่อนแล้วกันนะคะวันนี้ เปิดตัววิดีโอพรีเมียร์ประมาณช่วงสามทุ่มตรงนะคะ สองชั่วโมง เอ่อ ก็คือในอีกสองชั่วโมงข้างหน้านะคะเพราะว่า เอ่อตักอัดเรื่องหน้าสองชั่วโมงนะคะ เอาละค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า